ไปเจอโกโก้ตัวใหม่มาครับทุกคนเห็นกระแสในโซเชียลนะครับพี่บิ๊กจัดมาทำเลยครับผมโกโก้มอสสมูทตี้ครีมชีสครับผมร้านน้ำห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะครับกดแชร์ออกไปดูได้เลยครับโอวัลตินโกโก้มอสถุงนี้เลยครับทุกคนเป็นโกโก้มอสโกโก้พันธุ์ใหม่นะครับหอมนัวมอสอร่อยนะครับไม่เหมือนกับโอวัลตินที่เราเคยกินมาก่อนเลยครับผมคือมันเป็นโกโก้เข้มข้นแบบตะโกนเลยนะครับสูตรนี้ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะในน้ำร้อน 50 มิลลิลิตรครับผมชงง่ายละลายไวสีสวยด้วยนะครับตามด้วยนมข้นจืด 50 มิลลิลิตรนมข้นหวาน 50 มิลลิลิตรครับผมเดี๋ยวต่อมาเรามาทำโกโก้ครีมชีสกันนะครับใส่โอวัลตินโกโก้มอลต์ลงไปก่อนนะครับ1ช้อนโต๊ะตามด้วยส่วนผสมที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยจากนั้นคนให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็ตีให้ขึ้นฟูได้เลยครับให้ได้แบบนี้นะครับสูตรนี้พี่จะทำ2แก้วนะครับทุกคนเทส่วนผสมลงไปในเครื่องปั่นนะครับพร้อมกับน้ำแข็งแก้ว 16 ออนซ์2แก้วครับผมจากนั้นก็นำไปปั่นให้เนื้อเนียนได้เลยครับนำมาเทใส่แก้วนะครับเทโอวัลตินโกโก้มอลต์ลงไปได้เลยครับท็อปปิ้งด้านบนด้วยโกโก้มอลต์ครีมชีสนะครับผมร้านน้ำคาเฟ่นะครับลองเอาเมนูนี้ไปทดลองทำได้เลยนะครับรับรองว่าได้กำไรดีแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่มหรือว่าขนมได้ด้วยนะครับแถมโอวัลตินโกโก้มอลต์นะครับทุกคนยังทำได้หลากหลายเมนูเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าทำขนมเบเกอรี่ก็ได้เช่นกันนะครับจะบอกว่าหาซื้อง่ายนะครับกดสั่งซื้อออนไลน์ที่แอปส้มแอปฟ้าโอวัลติน Official Store ได้เลยครับผมไปจัดมาทำแบบพี่บิ๊กได้เลย